สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ที่ love love ทุกท่านนะคะ ใครมีใจก็ตามมานะคะ มีใจก็ตามมา นี่คือเหตุการณ์เอ่อ มา ฮัลโหล ฮัลโหล จอดไหนดี จอดข้างบนเนี่ยเนาะ เฮาคนสวยเหรอคะ รู้แล้ว รู้แล้ว หวยออกอะไร หืมนึกว่าสิบอกหวยเนาะ มาแล้วจ้า มาแล้วคุณพี่คนสวยนางเอกช่องเรา ป๊าด อันนั้นน่ะน้องที่เพิ่น น้องที่เพิ่นขุดใหม่บ่ป๊าด กว้างอีหลีเนาะ ใหญ่อีหลี อ๋อ อย่ากัดก้นสิ มันกัดก้นค่อยได้ยาย
เขือบักเขือบักไรชื่อมันบักเขือบักไร
เสือลาย เสือลายอย่ากัดเด้
เนี่ยกันเด็ดหัวแล้วกันเที่ยวเมื่อนั่นนั่นนั่นบ่มีผู้ใดไปส่งให้นี่ให้โตเอาเมื่อ
ไหนไหนดูซิดูซิ
ของ ของแพงกับเพื่อขายแพงเลย
โอ้ปลาซิว หลังจากฝนตกเด้อจ้ะ
ดึงดึงดึงให้กันแล้วก็เลยสิเต็ด
เพิ่นให้มาเอาปลาซิวอยู่หน้าเพิ่น ปลาซิวน้อยตัวใหญ่นี่
อันนี้คือต้มหอย
ปลาซิวตัวน้อยบ่เป็นหยังจ้ะ ของฟรีมากมากหลาย <laughs>
เห็นเป็นสมประจำ
โอ้มันคือมืดค่ะยาย
เออ ไว้ปลอดภัยแล้วเราเลยภัยเสียน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกลงเก็บหอยอยู่อ๋อ อันนี้
หอยโอ่งหอยโข่ง
อุ้ยหอยหอย อันนี้ อันนี้หอยหยังยาย
หอยเชอรี่ตัวนั้นน่ะ
หอยเชอรี่บ่ โอ้
เออมีหอยเชอรี่ตัวหนึ่งตัวนี้หอยโอ่ง
ย หอยโอ่ง หอย หอย
หอยโข่งหอยโข่ง
หอยโข่งนั่นแหละจ้า
หอยโข่ง
อืม โอ้ยาย อัน อัน อัน
ต้มแล้วกันสิจิ้มเมื่อให้โตว่า
นับ เออเออ
โต มาแล้วก็โตเอาเมื่อเลยกันบ่ได้ขุดนอนอยู่ยังบ่ทันละเฮ็ด
นับ ทำ ทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆอืม
ไม่ได้แก้วอันนั้นนั่น
แจ่วส้มๆนะต้มใส่ส้มมะขาวนะ
แอนเอามา โอ้ยใส่ ไอ้นั่น ใส่ไอ้นั่นก็ได้
ใส่หยังยาย
มะนาว
เออเออเออ โอเค
ไม่ได้แก้วแอนมันเฮ็ดให้
โอเค จ้า
พอดีแล้วอันนี้อันนี้กันสิเลือกตัวใหญ่มันให้ยายแต่ตัวน้อยมันให้เฮ็ดปลาจอม
อ๋อ จ้า
เขาให้มา
อันนี้อยู่เถียงนาเด้อ บรรยากาศอาจจะเป็นอึมครึมหน่อยนะคะ บรร บรรยากาศเถียงนา ป๊าดอันเตาเพิ่นนั่นเล่นไฟเป็นโดนเลยบ่ยาย
เขียดเขียดอยู่นอกเขียดนอก
นี่แหละจ้าชีวิตบ้านนอก อยู่ตามท้องไร่ท้องนา บ่เป็นหยังบ่ต้องเสียบดอกไฟน่ะ
พูดไปอัดอันเขียดอันห้อง ของตะเขียนเราสิใช้ไผ่แมงดามือแรง
มือแรงบ่
มาเก็บเขียดแล้วก็
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวมือแรงของมาใหม่อัน
นั่น เอออันนี้เอาอันนี้เมื่อให้ยายอบก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอเสียบแบตเตอรี่ไว้ก่อน
เสียบโลดให้เลย
อ้ายอะไรมันฮ้องจุกๆอยู่นี่
เขียดได้เขียดหน่อยหลาย
โอ้ย ป้าดลูกเขียดเขียดหน่อยลูกเขียนนะอันนี้
มีแต่เขียดไข่ได้น่ะ
เห็นบ่
เขียดไข่
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
ต้องแล้วมันก็ดับแล้ว เขียดไข่แล้วแหละ
เขียด ฮ้องจุกๆอยู่ โอ้เห็นบ่คะเห็นบ่คะ
ว่า ฝาเราก็ได้
ปลาก็ได้อุ้ย
พ่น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 ไปทายปลาปลาดุกสองโตกับปลาคอตัวนึง เราไปลักเอาปลาก็ได้มันแหนงเรา
อืม ปลามันบืนดิ
ปลามันบืนพ่นพ่นอันนั้นกบอันนั้นน่ะ
ฝนตก กบก็ได้
เออกบก็ได้กบได้ตัวนึง
อืมอันนี้กบหนึ่งตัว
พ่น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 ทั้งก้นตัวนั้นปลานั่นน่ะ ปลามันบืนแล้วฝนตก
อืม โอ้อันนี้ปลาบืนบ่ยายเอามันมันเสร็จเลยบ่
มันไม่นั่นบ่ทอดแล้ว
หืม โอ้ยทำไมมันมิดอิงติ้งล่ะยาย
นะมันเป็นนั่นอยู่
ปลาดุกน่ะมันมันหลับแล้วหนึ่งตัวนะยายเนี่ย แม่นบอกว่า แม่นบอกปลาดุกหลับแล้วตัวหนึ่งปลาคอยังบ่หลับ อีกหนึ่งตัวไม่เป็นไร
สองโตได้
ก็รู้แล้วปลาดุกมันหลับไปแล้วหนึ่งตัว
ปลาดุกสองโต
ใช่เหลืออีกหนึ่งตัว
ถูกค้อนแล้วแม่ ด้ามเสียมเรา มันบืนแล้วเนาะ
บึ้ยเสียงเขียดห่อนเสียงเขียดห้อง
ฝนตก
บรรยากาศอยู่ไฮอยู่สวนเด้อตอนนี้ออกมาสวนเออใจนะออกออกมาหน้าเออใจ เขียดน้อย เขียดน้อยแต่โคบๆเลย ผู้ใดกินเป็นแน่เขียดน้อย
กูได้กินแล้วกันแล้วจะเอาไปขายให้ใครกินแน่ เดี๋ยวที่แบ่งยุบให้ยายนี่ยังเด็ดหัวให้ยายอยู่นี่นี่นี่
โอ้
ยังเด็ดหัวให้เราก่อน ตัวนี้แหละตัวให้ตัวเอาไปให้ปลาจอม
เด็ดหัว ได้ได้ได้ทำประจำก็ให้มาให้ตะเขียนกินเหมือนเดิมมันแหละ
เออ นั่นเลยนี่แบบนั่นก็น่าเฮ็ดอัน
อืม ที่แรกเขาว่าคนจะเข้ากรุงเทพได้ไหมรถแล้วมันรถพอมันตกหลายก็เลยบ่ได้ไป
ข้าวไปพี่ชังผลเทลงกับมัดเอาแล้ว
พรุ่งนี้ก่อนไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ ต้มหอยต้มหอยป้าดลูกนี่นะอู้เป็นตะจูบแท้จ้า เป็นตะจูบแท้พะนาเอ้ย มาเด้อไผสิมาจูบหอยข่อยนี่ฮะนะ
เมื่อให้เราเฮ็ดเองให้เรามกเองเรากันเด็ดหัวให้แล้ว ให้เราไปใส่ผักอีตูเอาเอง เดี๋ยวเฮ็ดเราสิบ่แซ่บเราสิบ่อื้อ
<laughs> ว้ายได้ยังมาอีกนั่น อ้ามันมาแต่ใส่เขียน
ปลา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 ขึ้นฝนตก
เอา เอาปลาบืนบ่
ปลาบืนปลาบืน
ปาด วิคือหลายแท้เจ้าเจ้าใส่ไว้ในใส่แอบเขาเอิ้นแอบบ่แอบแอบ
ร้อยกับเช้าได้กันอันนั้น
แอบ เอ้ามันคือหมานนี่แหละอันนี้ปลาดุกนาบ่
ปลาดุกนาปลาดุกนา
โอ้ยเอาเอาเอาเทเทเทสนะ
ใส่แยงนั่นใส่แยงนั่นเลยใส่แยง
บ่บ่ใส่แยงตายเด้ใส่นี่ก้อนใส่นี่ก้อน
แม่บอกรอเอาให้แม่มันตายเลยบอกเขาได้ตายเลย แม่นไม่กลัวมันจะบุตรตายตัวหนึ่งมายังอยู่ว่าตาย
เออ มันมีป่าเลยแต่ยามนี่เนาะป่ามันบืนเนาะเอาเทเลย
มันตายตัวหนึ่ง ทั้งปักข้าแบบมาข้าหน้า
มัดนะ
ทั้งปักข้าหน้า
เออ
ตัวนี้มับแล้วแก้มมให้ตัวนี้นะ แก้มมให้
ปาดอ้าวแกะแล้วเอาเทเทอ่ะเทเท
ให้กระมังก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเอาอันนั้นถังใหญ่มาขัง
ได้เป็นโลมาได้เนี่ย
ปาด เอากระท้อนมาลงมากระท้อนมาลงมาเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวจับได้ไหม จะไปเอาถังใหญ่มา
ปาด
แบ่งมาให้ยาย
หาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านนอกคอกนาพะนะ อืม ปลานาล้วนๆเลยจ้าปลานาที่ปลาตาเวล้วนๆเลยนะคะ
เอาเรือไปดิ
ไม่มีปลาซื้อนะคะ
สี
หือยู่ไห่อยู่นา
ทั้งสีตั้งอันนั้นรุ่นใหญ่นั่นสี่ใบ มันพูดมาแล้วมันใช่ป่าเมื่อแล้วมันเอาเมื่อบ่มันบ่ได้เอามาบ่
โอ้ยหลังจากที่ฝน หลังหลังจากที่ฝนมันตกเนาะตกเอง
นี่ทั้งสีอันนั้นรุ่นนี้สี่ใบ
ฝนตกน้ำเต็ม
เอาไปถัง
เต็มทุ่งเต็มถงเลยพี่น้องเอ้ย
สี่ใบผุดทั้งสีรุ่นนี้
เสียงน้ำโตนใช่ไหมน่ะเสียงน้ำโตนจากๆเลย
เออนั่น
น้ำพูน้ำพูโตน สิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันอีกแล้วปีนี้เขาข้าวโตเก่าบ่ทันได้กินเบิดอยู่
วานเมื่อคืนเห็นบอล ท้องฟ้าสีแดงเมื่อวาน
อ๋อมันหมายถึงว่าฝนมันจะตกหนักติ
จักมันนักทำไรจักลมมีฝนได้กัน
โอ้เอา ลุ้นต่อไปครับพี่น้องลุ้นต่อไปลุ้นอะไรลุ้นอีกหน่อยพอ น้ำมันเต็มไห่เต็มหนองแบบนี้แล้ว กบมันก็จะมาไข่มันก็จะกลายเป็นลูกฮวกฮ่า ขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า